นั่นแหละ เฮ้ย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 ไอ้ยะโหยะ หอยอะคำเตือนจงดูเพื่อความบันเทิงและถ้าอยากจะดูต่อกดติดตามด้วยนะสุดท้ายใช้วิจารณญาณและคอวยในการรับชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม แมวนำโชคแล้ววันนี้เราก็กลับมาเล่นเกมแปะแมวนะฮะ ก็วันนี้ก็ สุดยอดเลย แต่ว่าเมื่อวานมาแล้วก็สุดยอดใช่ไหมครับวันนี้เราก็สุดยอดเหมือนเดิมครับผมเราจะกด10ก่อนเราจะกด10ไป2สัก3ครั้งแล้วกด13ครั้งแล้วสูตรเดิมๆสูตรเก่าๆเลยอะ จำได้ว่าเคยใช้ใน EP ไหนนั่นแหละ ลองไปหาดูกันนะ นี่เราก็อยู่ในเพจใน ไม่ใช่เพจสิเขาเรียกว่านะเว็บเดิมใช่เว็บเดิมเราดูในเว็บเดิมนะครับท่านผู้ชม สูตรเนี่ยผมบอกเลยว่าการที่จะหาสูตรพวกนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่ยากเหมือนกัน ผมรู้จักกับคนวงใน จริงคือผมรู้จักคนวงในนะครับเขาแบบเขามีสูตรมา เขาจะแบบกระซิบสูตรมาแบบเอาลองสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ดูอะไรเงี้ย <laughs> เชื่อหรือเปล่า ผมก็โม้ไปงั้นแหละ โอเคผมเรา13ครั้งใช่ไหมครับนี่เราก็จะ20ต่อเลย เราจะเป็นออโต้20ยาวๆเลยนะครับ ถ้าคุณสังเกตเห็นนะทุกคนตั้งแต่คลิปหลังๆมาเนี่ยคือผม กดแต่20นะเห็นไหมสังเกตผมว่าหลังๆเนี่ยผมจะกดส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ นับว่าส่วนใหญ่ว่าผมกด20ตลอดใช่ป่ะ แล้วมันติดทุกครั้งเลยเว้ย ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยติดทุกวันใช่ไหมจริงๆผมมันก็แตะมันก็แตกทุกวันนะเอาจริง <laughs> ผมไม่ได้ตัดต่อแบบ เอาอะไรยังไงมาเลยผมทุกวันเลยผมแบบกดมาอัดเปิดคอมมาอัดคลิปเล่นเกมนี้ปุ๊บส่ง ลง YouTube เลย เฮ้ยมา โอ้โห ขาดไปแถวเดียวถ้าได้แถวนึงนี่คือใช้ได้เลยทีเดียว นี่ผมรู้สึกว่าเว็บนี้ดีติดแล้วแตกได้แตกได้เยอะด้วยนะเอาจริง แตกนิดเดียวอ่ะจาก EP ไลฟ์มาเราแตกแค่10ใช่ป่ะแต่ได้เป็นพันเลยจากเว็บเก่าเราเล่นกันไปก็แตก10ก็หุ้ยเท่าทุน อย่าพูดถึง <laughs> ฮะ มาดูกันว่า มันจะขนาดไหน อันนี้ผมจะเล่นอันนี้ผมเล่นอยู่ประมาณ5โมงนะครับผม5โมงมัน5โมง เป็นช่วงที่คนก็เลิกก็เริ่มที่จะ5โมง6โมงนี่ก็เป็นช่วงนี้หลายคนก็เลิกงานกันละเริ่มจะเลิกงานกันละ ก็เล่นกันเลย อันนี้ 2,000 ใช่ไหมครับผมก็ทุนจาก EP ที่แล้วแหละ เรียกว่าการต่อยอดมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วทุกคน ถ้าหากเรา อันจริงก็ ลองก็ผมก็จะชวนทุกคนมาเล่นด้วยกันนะแต่ผมกลัวทุกคนจะนี้สิผมอยากจะลองเล่นทุน300ดูบ้างนะ ไอเว็บเนี่ยผมไม่เคยลองเลยผมลงเต็มหนักๆนั่นแหละ เฮ้ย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 ไอ้ยะโหย หอยอะไหนแล้วทุกคนติดละ มันติดแล้วทุกคน มันติดแล้ว อ๋อฮะการติดยังไงมันเด้งจริง อ๋อมันติดแล้วทุกคน แหมโชคดีแล้วเราติด20เนี่ยอย่างน้อยต้อง1,000บวกนะก่อนนะเราแบบเราติด free spin โบนัสเนี่ย โบนัส free spin ใช่โบนัส free spin หรือยังไงก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกเลยผมชอบเรียกอย่างนี้มากกว่า จะเรียกว่าโบนัสอะไรเงี้ย ถ้า20เนี่ยมาถ้า20มามันต้องมีโบนัสแตกแล้วจริงๆถ้าเกิดไก่แตกเนี่ยคือเราจะได้สัก 2,000 นะ ผมคำนวณไว้ละ ประสบการณ์ของผมนะ 2,000 ถ้าเกิดแบบไก่แตกเนี่ยอย่างน้อยต้อง 2,000 ละ แต่ ถ้าไม่แตกก็คงถ้าเกิดไก่ไม่แตกเราก็ได้ประมาณ1,000 กว่าๆนะอะอย่างน้อย1,000 กว่าๆละ300แล้วนะท่านผู้ชม นี่คือผมเวลาผมเล่นผมชอบกดนี้มากนะกดแบบ10อย่างนี้ใช่ไหมกด10 10 10แล้วก็ต่อลง20อะไรเงี้ย ผมชอบเริ่มต้นที่เลข10ผมชอบเลข10เอาจริง600แล้ว เมื่อกี้โม้ไว้ซะเยอะเลยมันจะถึง1,000หรือเปล่าอะ <laughs> ถึงในเธอนะแกอย่าแปะอ้วนไอ้อ้วนอย่าชนะแตกหน้าได้นะอื่นเขาอ้วนแกไม่ดูตัวเองเลย <laughs> เฮ้ยโอ้ถึงอยู่แล้ว1,000โอ้โห เนี่ยจริง คือ1,000ใช่ไหมท่านผู้ชมนี่ก็คือมากกว่าค่าแรงกันนะเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำของค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่300ป่ะ300แหละนี่ก็มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะจริงๆได้แล้วเห็นไหม <laughs> นี่ รอบสุดท้าย ได้มา ถึง1,000อยู่นี่1,000 1,012.80 ว้าว ก็ ผมจะบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเราได้แล้วอ่ะเราอย่าโลภเราควรพอแค่นี้เอาจริงเดี๋ยวมันจะเสียหมดมันจะเสียระบบมันไม่ดีแย่เลยเสียระบบเนี่ย <laughs> เอาละครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์กันด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และ ตามสูตรเดิมสเต็ปเดิมนะครับมาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้และฝากติดตามกันด้วยล่ะบ๊ายบาย
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop!